สวัสดีครับวันนี้วันที่ 24 กันยายน 2567 เราอยู่ที่สะพานหน้าบ้านพฤกษาบีคลอง3คลองหลวงปทุมธานี นะเราจะมาดูระดับน้ำในคลอง3กันในวันนี้ ระดับน้ำในคลอง3คลองหลวงปทุมธานีของเรา บริเวณหน้าบ้านพฤกษาบี ยังปกตินะฮะ ยังถือว่าอยู่ใน สถานการณ์ที่ปกติ เดี๋ยวเราจะไล่ดูไปเรื่อยๆนะครับ ครับจุดที่เรายืนอยู่นี้เป็นบริเวณหน้าบ้านพฤกษาดีนะครับดออีดี นี่เรามาดู ปริมาณน้ำ หน้าหมู่บ้านพฤกษาดีกัน นะน้ำยัง ปกติระดับน้ำยังปกตินะครับ ตกมาประมาณ 2-3 วันแล้วแต่ไม่ได้ตกตลอดนะครับ หน้าหมู่บ้านพฤกษาดี ครับตอนนี้เรายืนอยู่บริเวณ หน้าวัดเกิดการอุดมนะครับ นี่ก็เป็นคลอง3หน้าวัดเกิดการอุดม ตรงนี้จะเลี้ยงปลาด้วย ลักษณะเป็นเขตอภัยทานนะฮะ ส่วนมากจะมีปลาสวาย ระดับน้ำก็ยังปกติ นะครับ นี่เป็นศาลา พัก ริมทางหน้าวัดเกิดการอุดม จุดนี้เรายืนอยู่บริเวณ ลอดใต้สะพานคลอง3มาแล้วนะฮะ ลอดไปทางอบต.คลอง3นะครับเราจะมาดูระดับน้ำกัน ระดับน้ำยังปกตินะยังถือว่าไม่เยอะนะครับ บริเวณที่เห็นเป็นจุดที่ลอดใต้สะพานคลองสามจากวัดเกิดมาทางอบต.คลองสามนะครับ บริเวณนี้ถ้าน้ำท่วมเยอะๆน้ำก็จะท่วม ใต้สะพานแต่ตอนนี้น้ำยังไม่ท่วมถือว่ายังปกติอยู่ครับ ตรงข้ามก็จะเป็นร้านค้าขาย นะด้านในก็จะเป็นวัดธรรมกาย นะ บริเวณนี้ช่วง ชั่วโมงเร่งด่วนก็จะมีรถติด นะนิดนึงการจราจรติดขัดนิดนึงแต่ก็มี เทศกิจของอบต.คลองสามมาดูแลอำนวยความสะดวกให้
มันเป็น
ป้ามาทำอะไรอยู่ตรงนี้ครับ
คลองนา จ๋ามาขายข้าวหลามจ้ะ
ขายฝรั่งขายผลไม้เนาะช่วงกี่โมงถึงกี่โมง
7 โมงค่ะ7 โมงมาตั้งออกบ้าน
7 โมงกว่าใช่ไหม แล้วคิดว่า น้ำมันขึ้นมั่งไหม
น้ำขึ้นอยู่ค่ะ
น้ำขึ้นอยู่ขึ้นเยอะไหม
ก็เยอะกว่าวันนั้นที่มานะคะ
วันหนึ่งขึ้นประมาณกี่ฟุต
ไม่เคยสังเกตว่ามัน
ไม่เคยสังเกตก็ขึ้นอยู่นะแต่ก็กลัวอยู่นะว่าน้ำจะท่วมไม่ท่วมนะ
แต่ขึ้นอยู่ กลัวอยู่ จ้ะ
ครับมาเจอคุณป้าแกขายผลไม้อยู่กับหลานกำลังเก็บร้านแล้ว ก็บอกว่าน้ำขึ้นทุกวันแต่ขึ้นไม่เยอะก็กลัวอยู่ว่าน้ำจะท่วมไม่ท่วมอันนี้ก็ต้องรอน้ำทางเหนือลงมานะครับว่าจะลงมาเยอะน้อยขนาดไหนครับ โอเคขอบคุณครับ บริเวณจุด หลัง ร้านของป้าที่แกมา ตั้งเต็นท์ขายของนะฮะน้ำขึ้นทุกวัน แต่ยังไม่มากนะครับ น้ำขึ้นทุกวันระดับน้ำใต้สะพาน
ข้าวหลามหมดแล้วไม่มาขายตอนนี้ข้าวหลาม
คุณป้ามาขายตรงนี้กี่วันแล้วครับ
2 วันเองค่ะ
2 วันเมื่อก่อนขายที่ไหนครับ
เมื่อก่อนขายอยู่เลียบคลองสองค่ะ
เลียบคลองสองนะแล้วก็มาจากไหนครับเนี่ย
จ๋ามาจากหมู่บ้านพฤกษา9ค่ะ
ศึกษา9ดั้งเดิมอยู่นครสวรรค์
จ้า
มากับนี่ลูกหรือหลาน
หลานค่ะ
หลาน
น้อย
ตอนนี้มาอยู่ด้วยกันก็ยังไม่ได้เรียนหนังสือนะ
จ้า
แต่ว่าเรียนอยู่ที่นครสวรรค์ นะ โอเคท่านที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะ มาซื้อร้านป้าได้ชื่อร้านอะไรครับ
ร้านข้าวหลามน้องณดลจ้า
ข้าวหลามน้องนาดลนะฮะร่มสีอะไรเอ่ยร่มที่ถืออยู่น่ะสีอะไร
สีส้มมั้งคะ
เดี๋ยวดูร่มหน่อยเผื่อมาอุดหนุน
สีแดงสีแดง
ร่มสีออกส้มเหลืองนะครับมาอุดหนุนคุณป้ากันหน่อยนะครับ ครับผม ครับมาเลียบคลองสามนะฮะก่อนถึงอบต.คลองสามมาเจอคุณพี่แกนั่ง ให้เช่าพระอยู่นะฮะเดี๋ยวถ่ายข้างๆก่อนแกบอกว่าไม่อยากเอาลงโซเชียลขายมาให้เช่าพระตรงนี้มานานยังครับ
อ๋อนานแล้วครับ
นานแล้วนะ โอเคครับเป็นยังไงบ้างฮะรายได้พออยู่ได้ไหมครับ
ได้มั่งไม่ได้มั่ง
ได้มั่งไม่ได้มั่งแล้วแต่ใจคนรักเนาะ ครับ ขอบคุณมาก ฮะ บริเวณนี้เป็นสะพานไม้ใกล้ๆกับที่คุณพี่แกนั่ง ให้เช่าพระอยู่นะครับระดับน้ำก็ขึ้นมานิดนึงนะ บริเวณนี้ ถือว่าคลองสามเราระดับน้ำยังไม่เยอะนะครับ ดับน้ำคลองสามเราไล่มาเรื่อยๆตั้งแต่หมู่บ้านพฤกษาบีจนถึง ใกล้จะถึงกับอบต.คลองสามแล้วระดับน้ำก็ยังปกติ นะครับ นี่เป็นสะพานไม้นะครับสะพานไม้ มีโฟมเอาไว้ข้ามฟากด้วย มาเจอสองท่านนี้กำลัง ฉีดยาสงสัยจะเป็นยาฆ่าผักตบชวา นะฮะ รู้สึกว่ามันเหี่ยวลงเหี่ยวลง นะฮะเขตคลองสามของเรา ติดกับโรงเรียนสารศาสตร์ อันนี้เป็นโรงเรียนสารศาสตร์ นี่ถนนข้างโรงเรียนสารศาสตร์ คุณพี่สองคนนี้ฉีดยา ฆ่าผักตบชวา ครับตอนนี้เรายืนอยู่ คลองแอน34ฮะเป็นคลองที่อยู่ระหว่างคลอง3กับคลอง4นะครับ เราจะมาดูระดับน้ำที่คลองแอน34สะพาน บริเวณนี้จะอยู่ ใกล้ๆกับ หลังโรงเรียน นะครับ หลังโรงเรียนสารศาสตร์คลอง3นะครับ คลองแอน34 วัชพืชเยอะมากเลย อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ กั้นทางน้ำให้น้ำไหลลำบากนิดนึง เห็นอยู่นั่นเป็นพระของวัดป่าห้าพระองค์นะฮะ คงจะเป็นพุทธจันโต วัดป่าห้าพระองค์ คลองสามคลองหลวงปทุมธานี ร้านก๋วยจับยวนของน้องเป็ดในหมู่บ้านพฤกษาบีของสามคลองหลวงปทุมธานี ยังไงก็มาชิมกันได้นะครับ เจ๊เป็ด
สาว
ก๋วยจับยวน
จับน้ำข้น
หมู่บ้านพฤกษาบี นี่ดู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  ดูนะครับ อร่อยมาก ด้วยขนมขนมเรื่องอะไร
โอ้ยของลูกชายมาวาง
เหรอ
มีก๋วยจั๊บอยู่ไอ้ก๋วยจั๊บน้ำข้นแล้วก็ ข้าวหมูแดงหมูกรอบค่ะ
มีข้าวหมูแดงหมูกรอบด้วยมาอุดหนุนด้วยนะครับ อยู่ในหมู่บ้านพฤกษาบีคลองสามคลองหลวงปทุมธานี เข้ามา ทางหน้าหมู่บ้านร้านอยู่ซ้ายมือนะครับ เส้นทางขาเข้าหมู่บ้าน แวะชิมด้วย อยากดู ระดับน้ำสภาพน้ำในคลองสามคลองหลวงปทุมธานี ก็มาแวะร้านก๋วยจั๊บยวนของน้องเป็ด ในหมู่บ้านพฤกษาบีนะฮะ มาอุดหนุนกันได้นะครับ อร่อยมาก กล้วยจับนายโจ